สวัสดีครับผม อยู่กับผมบ่าวมาร์ครุ่นเข้ากำแนะนำมาก่อนทัวร์ มื้อนี้ อยู่ บ้านครับผม อยู่ที่จอดรถบ่ได้ไปไสครับผมมื้อนี้ว่างๆอยู่ที่จอดรถครับผมว่างๆไม่ได้ไปไหนครับผมสำหรับเช้านี้เช้าวันพุธ ที่สดใส เบิ่งแดดตื่นเช้าขึ้นมา แดดแจ่มรถ ครับผม ไม่ได้ไปไหนวันนี้ อยู่โรงรถอยู่ที่หม่องจอดรถ นี่ครับผม เช้านี้ก็บ่ได้ไปไสครับผม อยู่ที่บ้านครับผมวันว่างๆอีกวันครับผม หลังจากวันนี้ ไปบาดสวนแล้วก็ ตอนแลงก็ไปธุระอำเภอนาโพกะ วันนี้เช้าวันพุธไม่ได้ไปไหนครับผม สวัสดีเช้าวันพุธทุกท่านทุกคนครับผม มื้อนี้บ่มีอะไรครับผม อัปเดตแต่ละมื้อแต่ละเช้าแต่ละ day เฮ็ดอิหยังเช้านี้ก็บ่ได้ไปไสครับผม นั่งเล่นอยู่โรงรถครับผม คลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่เท่านี้ครับผมว่าจาใดบ่สุภาพ คำเว้าใดบ่ดีขอโทษขออภัย FC ไว้หลายครับผม คลิปนี้ขอคำว่า ขอบคุณครับผม แบบจังคือเก่าล่ะครับ อีเยอะ